เมื่อ สิบสามนาฬิกาแปดนาทีที่ผ่านมานะคะหลังการประชุมครม.แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะได้เดินลงมาจากตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลนักข่าวสอบถามเรื่องเกิดเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษานักเรียนจากโรงเรียนวัดเขาพญาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีโดยเกิดเหตุที่ถนนวิภาวดีสิบหน้าห้างสรรพสินค้าเซียรังสิตนายกกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าได้ส่งรองสุริยะ และรองอนุทินไปดูแล้ว โดยทันทีที่พูดจบนายกโดนฝ่าวงล้อมไปด้วยอาการร่ำไห้สีหน้าเศร้าสลดขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไม่ตอบคำถามอะไรเลย ก่อนที่นายกจะให้สัมภาษณ์นั่งทำใจในห้องพักอยู่สิบนาทีก่อนจะเดินออกมานะคะ เมื่อทีมงานนำภาพเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสให้ดูนายกยกมือห้ามขอไม่ดูค่ะร้องไห้เลยนะคะอืม มีภาพคุณชาดาถึงพื้นที่หรือยัง นายกก็ทำใจเลยนะคะ ร้องไห้แล้วก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้ามีเสียงไหมนายกมีเสียงไหมตอนลงมา
มีครับ แต่ว่าเบาๆครับ
เออเบาๆก็ได้
ระวังระวังระวัง
ขอบคุณนะคะ
ครับ
นายกไป